เฮ้ย
ไม่ได้เวลาเล่นเลยไอ้
โทษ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 
อะไรอะไรกินไหมเนี่ย
เฮ้ยกัสเท้าโดนอะไรไม่รู้
เฮ้ยพี่ฟิล์มนั่นมันผีเยลลี่ลูกตานี่นา
เฮ้ยใช่จริงด้วยโฟกัสเฮ้ยน่ากลัวมากเลยดูกันตามดิใหญ่มากเลยนะโฟกัส สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
เฮ้ย นี่เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย ตอนแรกเราจำไม่ได้ว่าเรานอนที่บ้านไม่ใช่เหรอ เฮ้ยแล้วทำไมเราใส่เสื้อแบบนี้เฮ้ยพี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มตื่นได้แล้ว
อืม
พี่ฟิล์มนี่เรามาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยนอนอยู่กัส
ลุกขึ้นมาก่อนพี่ฟิล์ม
นอนอยู่
ลุกขึ้นมาพี่ฟิล์มดู
โอ้ยอะไรเนี่ย
ดูแล้วใส่เสื้อสิ
เฮ้ย นี่มัน อย่าบอกนะว่าเราโดนพากลับมาที่นี่อ่ะ
เฮ้ยพี่ฟิล์มโฟกัสจำได้ว่าเราเล่นจบเกมแล้วไม่ใช่หรอแล้วเขาพาเรากลับมาทำไมอ่ะ
พี่ไม่รู้เหมือนกันโฟกัส
เฮ้ยพี่ฟิล์มดูสิ อุ้ย
นอนต่อเดี๋ยว
เอ้ยอย่าเพิ่ง
ไม่อะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นั่นสิพี่ฟิล์มแล้วเราโดนจับมาที่ตอนไหนเนี่ย
ไม่รู้
ประกาศประกาศ เฮ้ยพี่พี่ฟิล์มได้ยินเสียงอะไรไหมเขาเหมือนเขาเริ่มประกาศอะ
เออจริงด้วยโฟกัส
ฟัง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  ประกาศประกาศขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเล่นเกมอีกครั้งเนื่องจากเพื่อนๆทางบ้านเรียกร้องขอให้พวกเรามาเล่นเกมกันต่อเราจึงชวนทุกท่านกลับมาเล่นเกมกันอีกครั้งขอให้ทุกท่านพักผ่อนกันตามอัธยาศัยเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันกับเกมต่อไปสวัสดีค่ะ อืมแบบนี้นี่เองพี่ฟิล์ม
ถึงว่าทำไมเราถึงกลับมาที่นี่ได้อะ
ใช่เพื่อนๆอะเรียกร้องกันนี่เองพี่ฟิล์ม
อืมสงสัยอยากดูอีกใช่ไหมล่ะ
พี่ฟิล์มแต่โฟกัสว่าตอนนี้โฟกัสเริ่มหิวแล้วโฟกัสยังไม่ได้กินอะไรมาเลยอะ
ผมก็หิวเหมือนกันเนี่ยตื่นมาก็หิวแล้วโฟกัส
อืม
แล้วเราทำไงกันดีอะ ฟิล์มว่านะเราต้องเอาตัวรอดจากที่นี่ให้ได้
ฮะเอาตัวรอดจากที่นี่ได้เหรอพี่ฟิล์ม
ใช่ก่อนแข่งพรุ่งนี้เราต้องเก็บพลังงานไว้ก่อน
โอ้โหพี่ฟิล์ม
ว่าแต่แถวนี้มีอะไรกินไหมเนี่ย
โอ้โหพี่ฟิล์มถ้าเกิดพรุ่งถ้าเกิดเรารอถึงพรุ่งนี้เช้านะกว่าเราจะได้กินข้าวเราก็หิวแย่เลยพี่ฟิล์ม
เรามีตังค์ไหมล่ะ ตังค์ที่ได้ไปอะ
อยู่ที่บ้านหมดแล้วโฟกัสเอาไป เก็บออมหมดแล้ว
มันก็เหมือนกัน ทำไงดีล่ะเนี่ย
เฮ้ยโฟกัสคิดออกแล้วพี่ฟิล์มงั้นเราลองหารอบๆห้องไหมเผื่อจะมีอะไรกิน
กินอะไรอ่ะ
นั่นเลยลองลองหาลองหาลองหาก่อน บนเตียงมีไหมเนี่ย เฮ้ยพี่ฟิล์ม หมอน
คุณก็มีหมอนจะมาเล่นสงครามปลาหมอนเหรอเฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้เลย
โทษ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 
อะไรอะไรกินไหมเนี่ย
เฮ้ยกัดเท้าโดนอะไรไม่รู้
เฮ้ย
โอ้ยเจ็บ
อะไรพี่ฟิล์ม
เจ็บจริง
พี่ฟิล์มอันนี้คือกล่องเหรอเนี่ยอุ้ยทำไมมันหนักๆกันพี่ฟิล์ม
อะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยพี่ฟิล์มในนี้มีอะไรอ่ะ
อย่าบอกนะว่าอาวุธอ่ะ มันอาจจะเป็น ระเบิด
มันอาจจะเป็น คิดไม่ทันนะ
เปิดดู
ได้ได้ พี่ฟิล์มมันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย มันสั่นโฟกัส
เปิดเปิด เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยพี่ฟิล์มของกิน
ของกิน โอ้โห ตกใจหมด
อุ้ย
ไอ้
โอ้พี่ฟิล์ม
อุ้ย
มีน้ำอะไรเตรียมพร้อมเลยเฮ้ยหรือว่าผู้คุมเขาจะเก็บไว้ให้เรากินหรือเปล่า
อาจจะใช่โฟกัสอย่างนี้เราก็รอดแล้ว เอ๊ะ
เอ้ยเอ้ย
นั่งดีดีกว่า
พี่ฟิล์มดูซิมีอะไรบ้างเฮ้ยมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปด้วยพี่ฟิล์มคนละกระป๋องเลยเนี่ย
หืม เอาไหน
อืมอันนี้แล้วกัน อ่ะ
โอเคเอานี้
แล้วก็มี มีมีนมให้กินด้วยนะพี่ฟิล์ม
โอเคหุยอันนี้อร่อยผมชอบกินนมนี้มากเลยเนี่ย
ใช่พี่ฟิล์มดูมิพี่ฟิล์ม
นี่
มีขนมหวานด้วย
ปังเหรอ
ใช่ขนมปังแล้วก็อันนี้อะไรโมจิพี่ฟิล์ม
นี่เหรอ
โอ้โหพวกคุณนี่ใจดีเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ยอย่างนี้เราก็รอดแล้ว
เฮ้ยพี่ฟิล์มโฟกัสว่านะพรุ่งนี้เรามีพลังแข็งแน่นอน
อืม
อืมแล้วว่าแต่เราจะเริ่มกินอะไรก่อนดีนะ
นี่กินยังไงเนี่ย
ฮะ
นี่กินยังไง
อันนี้เหรอก็ต้มสิพี่ฟิล์ม
ไหนน้ำร้อน มาแล้ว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 เอ้า
อะไร
โอ้ย
เป็นไงบ้างพี่ฟิล์มไปขอผู้คุมมา
โอ้ย
น่าไปนานนะเนี่ยพี่ฟิล์มเนี่ย
เกือบขอไม่ได้ดิผู้คุมโหดมากเลยเนี่ย
หรอ
หน้าวงกลมอ่ะ
อ่าวงกลมเหรอพี่ฟิล์มเป็นไงหน้าเขาเป็นยังไงข้างในอ่ะ
เขาใส่หน้ากากอยู่ไงไม่รู้
อืม
อืม
กินเถอะพี่ฟิล์มหืม
อืม โอ้ย
พี่ฟิล์มดูซิมีอะไรบ้างนี่ไงพี่ฟิล์มมีโมจิ แล้วก็มีนี่โอวัลติน
อืมใช่
อ่าโอเคโอวัลติน
เดี๋ยวก่อน กินก่อนมีหิวมากเลยอ่ะ อืม มีโอนเต็นดีหน่อย
เฮ้ยพี่ฟิล์มโฟกัสว่านะเราอะรีบกินกันดีกว่าแล้วเราจะได้รีบนอนเพราะพรุ่งนี้เราจะได้มีแรงไปเล่นเกมไงพี่ฟิล์ม
อืมก็จริงโฟกัส
อืม หืม เอ้ยพี่ฟิล์มโฟกัสอิ่มมากๆเลยอะ
อืมฟิล์มก็เหมือนกัน
สงสัยพรุ่งนี้เรามีแรงเล่นแล้วมั้งพี่ฟิล์ม
ใช่โฟกัส
อืม งั้นโฟกัสนอนกันนะพี่ฟิล์มโฟกัสรู้สึกโฟกัสเริ่มง่วงแล้วเนี่ย
กินก็เริ่มง่วงละกินเสร็จแล้วนอน
เออพี่ฟิล์มใจเย็นพี่ฟิล์มใจเย็น เฮ้ย เสียงอะไรแก๊ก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 อะ คงไม่มีหรอกมั้งพี่ฟิล์มน่าจะขยับที่นอนมั้ง นอนต่อดีกว่า
โอ้ย กัดนอนดิ้นจริงๆไงเนี่ยนอนอะไรเสียงดังเนี่ย อืม อะไรเนี่ยโฟกัส
โอ้ยพี่ฟิล์มอะไรเนี่ยโฟกัสจะนอน
เฮ้ย ตัว ตัวอะไรเนี่ย โฟกัส โฟกัส
อะไรนะพี่ฟิล์มมาสะกิดโฟกัสทำไม
ลืมตา
เฮ้ย พี่ฟิล์มตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้
แล้ว
เฮ้ยน่ากลัวมากเลย
แล้วพ่อมายังไงอ่ะ
โฟกัสเลย
เฮ้ย
อุ้ยทำไงดีโฟกัสน่ากลัวมากเลยอ่ะมีตาเดียวด้วย
เฮ้ยพี่ฟิล์มนั่นมันผีเยลลี่ลูกตานี่นา
เฮ้ยใช่จริงด้วยโฟกัสเฮ้ยน่ากลัวมากเลยอะดูดวงตามดิใหญ่มากเลยอะโฟกัส
เฮ้ยพี่ฟิล์มทำยังไงดีอะ
เฮ้ย เฮ้ยโฟกัสจะจับฟิล์มอะ
พี่ฟิล์ม ปกติเราเคยเห็นแต่ผู้คุมไม่ใช่เหรอทำไมนี่กลายเป็นเยลลี่ลูกตาล่ะ พี่ฟิล์ม
อย่าบอกนะว่าเป็นวิญญาณจากคนแถวนี้อะ
เฮ้ยไม่ใช่พี่ฟิล์มโฟกัส โฟกัสว่าเราเราหนีขึ้นบนกันไหมเผื่อผีเยลลี่ลูกตาจะจับเราไม่ได้
ลองดิโฟกัสขึ้นไปดิ
แต่แต่แต่เราจะขึ้นไปยังไงแล้วพี่ฟิล์มสิ
ไม่รู้อ่ะฟิล์มคิดออกแล้วอืม กระถางตังขึ้นเองแล้วกัน
โฟกัสไม่รู้
เนี่ยก็ทางนี้เนี่ย
ผีเยลลี่ลูกตาไปดิ พี่ฟิล์มเขาจะโฟกัส
โดนแล้ว ไงดีอะ
ยังไงดีพี่ฟิล์ม
ไม่รู้
รู้แล้วรู้แล้ว
ทำไงอะ ใช่หรอใช้หมอนตีเหรอ
เอานะ สาม สอง
เฮ้ย ปาเนี่ยโฟกัสเลย ดีนะเนี่ยที่ฟิล์มไม่ปาหมอนไว้เนี่ยอุ้ยเขาจับโฟกัสกินแน่
พี่ฟิล์มเอานี่เอาหมอนมาดิเอาหมอนมาดิ
อุ้ยเขาล่าโฟกัสแน่
พี่ฟิล์ม เมื่อกี้โดนตาเต็มๆเลยอะ
เออ เฮ้ยทำไงดีอะ
หมอนหมอนพี่ฟิล์มลงไปหยิบหมอนให้หน่อย เฮ้ย
อุ้ยเขาหยิบหมอนให้เหรอ อุ้ยปาหมอนกลับ เฮ้ยโฟกัสผมว่าพิมอยู่ไม่ได้แล้วอะพิมจะไปหาผู้คุมให้ผู้คุมช่วยดีกว่า ไปแล้ว โฟกัสก็ตามหลังพี่ ไปแล้ว
เอาพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มโฟกัสพี่ฟิล์ม รีบลงดีกว่า พี่ฟิล์มอย่า อย่า เอ ไปนะพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มช่วยด้วย พี่ฟิล์มไอ้
อ่ะโฟกัสมาแล้ว
พี่ฟิล์มหายไปได้ยังดูก่อนดูดีๆก่อน
ไม่มีแล้วโฟกัส
หายไปแล้ว
โอ้
โอ้ยพี่ฟิล์มโฟกัสว่านะเรารีบนอนกันเถอะเพราะตอนนี้โฟกัสง่วงไม่ไหวแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีแรงเล่นเกมอีกอะ
ใช่ฟิล์มก็ง่วงมากตอนเนี้ย ไม่ไหวแล้ว โฟกัส ก็หลับไปแล้ว หลับดีกว่า
อะไร
ฟิล์มง่วง
อะไรเนี่ยพี่ฟิล์ม เอาหมอนหาย
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน